ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นขึ้นของให้ลูกน้อง
อ๋อ มีเวลาว่างอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้ว่างใช่ไหม
ว่างแล้ว เทอาหารงูก่อน
เป็นไงได้เสียงมึงไป
แค่ถุงจักพวกพวกถุงจักถุงละสองร้อยถุงไงหาโล
ฮะ
เทอาหารแมว
เสียงเบิ่งแล้วบ่
เสียงเสียงแม่อยู่แต่ว่าท่าน ตักใจปานใด แต่ว่าจะเสี่ยงอีก เห็นอยู่บ่ส่งไลน์ไปให้
เห็นอยู่ เห็นนั่น ส่งมาเสียงไปเนาะป่านนี้นะ
เสี่ยงกะ ฝันแต่ว่าจะเสี่ยงแต่จะฝันจะเสี่ยงย้ำอีกอยู่ แต่ว่าเอาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เนี่ย
กิน
เข้าครับ
เจ้าที่มีหกใบก็เอาเบิด
เสียงเนี่ยไปเอาไว้แล้วที่บัดที่นี่เฮ็ดให้มันนำนี่บัดนี้ เฮ็ดให้มันนำอีกอ่ะ
หยิบไว้ก่อน หยิบไว้ก่อน
อืม
ก็ฝันเกี่ยวกับนั่นล่ะ ก็เลยหยิบไว้
อืม
เกี่ยวกับตัวนี้ล่ะ แต่ว่าสิเสี่ยงย้ำอีกสิเอาอันมันอีก
มันนั่น มันเป็นในฝัน มันมันฝันมันเป็นตะได้คืนบ่
ได้ได้ได้ คิดว่าได้แต่ว่าเพิ่นเข้าไปหากันอีกอยู่มื้อนี้
อืม มื้อนี้เข้าไปหาปู่อีกอยู่ติ
อืมก็บ่อยากแก้ความฝันก็คือฝันนั่นล่ะฝัน เกี่ยวกับตัวนั่นล่ะ
อืม ผู้เอามาเพิ่นฝันบ่หั่นน่ะผู้เพิ่น
โอ๊ยเพิ่นบ่สำบาย
ผู้เอามา
เป็นหวัด
อืม
ฝันก็จำบ่ได้เพิ่นว่า
บ่สำบายกันล่ะเนี่ย
เป็นหวัดเปลี่ยนอากาศ
บ่สำบายคือกันน่ะเป็น <coughs> ไอ้ คายคอคันคอ บ่ฟังเสียงมึงโลดเสียงก็บ่ค่อยคือเก่าล่ะ
ไอไอแต่พุ่นล่ะไอแต่มื้องานพุ่นมาบัดนี้จังว่าโอ๊ย
อืม
เบิ่งเจ้าของเบิ่งอาการเจ้าของอยู่ว่าเพราะว่าพี่นางอยู่ พุ่นทางสะไคพุ่นเขานอนโรงพยาบาลปอดติดเชื้อคือกัน พากันไอ แต่ว่ามันบ่มีไข้ก็เลยว่าบ่เป็นหยังไอซื่อๆ เอา เอาหกสี่หั่นล่ะมาเพิ่นว่าหกสี่เพิ่นไปนั่นกันแต่ว่าก้มหน้าบอกว่าซั่นว่า
ก้มหน้าบอกกะล่างหั่นตัว
จังว่าแต่ว่าเพิ่นว่าสิเข้าไปหากันอีกเอามาเสี่ยงกับฝันเกี่ยวหั่นล่ะมื้อแรกเลย
อืม
โอ้ย
ฝันเกี่ยวกัน
ได้ยินเสียงบ่ลุง
หึ
บ่ได้ยินเสียงอยู่บ่คือบ่งั้น
เฮ็ด เฮ็ดอิหยังเฮ็ดอันนั่นเหี่ยบ่
แมว แมวโดดกำแพง
ติ ว่าแม่นเฮ็ดถุงอันอาหารแมวเหี่ย
บ่เอาโดดกำแพงลงใส่สอบทาน
<laughs>
อยู่กับหมากับแมวนี่แหล้วชีวิต อยู่บ้านก็ได้
โอ้สั่นล่ะแก้เหงา อันนี้ก็
ลูกผู้เดียวก็นอนบ่ตื่น
อ่า โอ้คุณหญิงท่านได้ตื่นบ่
บ่ นู่นน่ะถึงเวลาเฮ็ดขนมเพิ่นจั่งตื่น
โอ้ยเพิ่นไปอั่นลอยกระทงบ่เมื่อคืนเนี่ย
แต่ว่า บ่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 มีว่าได้ยินไปเที่ยวเด้อลุงเอ้ยเฮียนนี่
อืม
มีงานมีหมอลำใส่ฟ้าวปิดประตูบ้านเพิ่นเด้อ
บ่มักไปจั่งซั้นบ่มักไปเที่ยวไปนั่นบ่
บ่บ่ไปเฮียนนี่นี่ ได้ยินเสียงดนตรีอยู่ไสนี่ฟ้าวปิดประตูบ้านโลด บ่คือหมู่
อืม
<laughs> เบิดทุกคนลูกหลานน่ะนะ จังว่าอั่นเดี๋ยวเขาเจ้าจะหาว่าอั่นเฮาไปลอกเลียนแบบแต่ว่าเฮาได้มาก็ส่ง ไลน์ ให้บอกลุงตะพุ่นเนาะ
อ๋อมันบ่เกี่ยวกันดอก
เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวนี้ก็ บอกตัวนี้โลด แต่ว่างวดนี้ถามไผก็สองสามมื้อก็บ่ทันมีผู้ฝันดอกงวดหั้นดอก
บ่ บ่ได้ลอกเลียนแบบย้านแต่คนล่ะมาลอกเลียนแบบ
แต่คิดว่าสิสิสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้หั่น
ผม
ฝันคิดว่าฝันดีอยู่เอามาเสี่ยงมื้อแรกหั่นแต่ว่าก็สิเสี่ยงย้ำอีก
อืม เอาคักๆโลดเพราะว่าย้าน เอฟ ซี เสียเงินน่ะ คันมันบ่คือก็
เขาเจ้า
อย่าให้เพิ่นลงทุนน่ะนะ เอฟ ซี คันมันคือก็จะ
เขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เขาเจ้าว่าอั่นของน้องสาวนี่มันสิเว้นงวด ว่าไปคันฝันดีเดี๋ยวก็จะบอกดอกคันฝันดีเสียสิฝันย้ำ
แม่น
แต่มาเสี่ยงมันก็ว่าแม่นๆเข้าโลดอยู่ แต่น่ะมามื้อนั้นมื้อไลน์ไปบอกลุงก็เอาเสี่ยงเลยนะ เสี่ยงแล้วก็ฝันเกี่ยวกับผู้นี้โลด แต่ว่าสิเสี่ยงย้ำอีกก่อน แต่ว่าคันมากก็แต้มไว้แต้มไว้จักหน่อยซะก่อน
อืม ว่ามันก็ต้องหาไว้ก่อนนั่นล่ะบัดโดนไปบัดหาบ่ได้ผัด
ถ้าไปเน้นๆพุ่น
อันค้างอ้อยๆอยู่เด้อ
เออเอาเอกชนไว้หลายๆเอาแต่ลอตเตอรี่ก็อย่าเอาหลาย
บ่ได้บ่ได้เขาว่า อืม ก็เอาไว้หาเที่ยมัน
เอาไว้พอได้รุ่น
อ่า
ที่หาใบ
รุ่น รุ่นรางวัลอื่นนำนี่แหล้ว
แม่น
มันก็ต้องเก็บไว้อยู่แล้ว
นี่ก็มีเจ้าหนึ่งเขามีหกใบเอาหกใบบนล่าง
อืม
เอากลับนำนะ
อืม
บ่แม่นว่าบนล่างเอาอัน หกสี่สี่หกนะลอตเตอรี่นะกลับไว้พร้อม
อืมก็สิได้หาไว้คือกันล่ะ
แต่ว่าสิเสี่ยงเสี่ยงย้ำก่อน
สิย้ำเบิ่งอีกก่อนนะเนาะ
เสี่ยงย้ำพุ่นล่ะสิบอกโค้งสุดท้ายดอกว่านวลเอาบ่ เอานวลๆคือจังหกหนึ่งบ่เอาป้ายแดงคือหกหนึ่งบ่
อืม
เดี๋ยวให้เสี่ยงอีกจักสองสามรอบก่อนให้คักๆใจก่อน คิดว่าคิดว่าเข้าอยู่ดอก บ่เข้าบนกับเข้าล่างน่ะ ว่าฝันมันฝัน ฝันมั่นใจอยู่งวดนี้
มั่นใจแม่นบ่
ก็สิ เราก็หยิบลอตเตอรี่ไว้ห้องถุงนั่นแหละอย่างละห้าหกใบ
อืม
บ่นั่นดอกข้างนี้บ่ท่านบอกไผเจ้าก็เลยบ่นี่
ก็เลย
บอกออกไปปุ๊บตลาดก็วาย
มิด
คือวางหันแล้ว
มิดมิดอยู่แม่นบ่
พากันหูดซิบไว้ก่อนช่วงนี้
<laughs>
ทุกคนในตลาดหูดซิบไว้ก่อน
เจ้าของก็เอาไว้ก่อนตั่วเจ้าค่อยเว้าสู่เพิ่นฟังก็ได้ตั่ว แนว
เอ๊ะบอกสองคนบอกตลาดแม่ค้าตลาดสองคน มันหมดนั่นช่วงนี้มันบ่เท่าใดดอกเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้าน
อืม
แต่ว่าบ่เป็นหยังคันมันนั่นก็เจ้าใหญ่มีอยู่ซื้อหั่น
อืม
ซื้อได้เป็นหมื่นเงินพุ่นน่ะเจ้านี่
อืม
มีเงินซื้อบ่หั่นนะ ขอแม่มัน <laughs>
มีเงินหลายบ่ซื้อบ่ติ
เขาขายเป็นหมื่นเงินเป็นล้านกว่าพุ่นเขาขาย
อืม
เงินได้ วันเมื่อกี้คัน คันแม่นได้นำเจ้านี่กันไว้ รวมทั้ง ผู้ฝากนำแน่ก็สิล้านกว่าพุ่นแล้วว่างั้น สี่ห้าคนเนาะ ซื้อนำเจ้าเดียวนี่
แต่ว่า
คันลาให้พี่น้องเพิ่นพิจารณาเบิ่งคันนั้นก็สิ เสี่ยงฝันอีกรอบนึงก็สิบอกดอก แต่ว่าก็แต้มไว้ก่อนจักหน่อย คิดว่าคันเพิ่นนั่น
ต้องเอาไว้ก่อนแหล้วตามธรรมเนียมเนาะ
เว้นงวดก่อนนี่เพิ่นสิให้เฮางวดนี่ เข้าไปย้ำกันอีกแล้วก็สิบอกอีกดอกว่า โค้งสุดท้ายสิบอกดอกว่า ฝันดีคือเก่าบ่สิย้ำเสี่ยงย้ำอีกก่อน เอาเน้นๆเลยงวดนี้
อืม คันมันบ่คือก็สิได้บอก เอฟซีเนาะ
เออคันบ่คือก็สิได้เบาๆคือว่าหั่นคันบ่ฝันแต่ว่าคิดว่าฝันดีอยู่งวดนี้หั่นเอามาเสี่ยงมื้อแรกก็ว่ามันอันนี้อยู่ก็สิย้ำอีกแต่ว่ามันฝันเข้าเข้าเป๊ะอยู่
เบาได้ก็เบา อยากให้มันเข้าเป๊ะอีกจักสองงวดอย่างขี้ไล่แล้วก่อนสิ้นปีเนี่ย
เอองวดอันนี้ละงวดอันสัญจรนี่นะแห่งสิคักนี่
อืม
จอบไปโลดบอกคือเก่าหั่นล่ะ
หาเงินใส่ปีใหม่นี่นะหาหมูน้อยมาย่าง
จ้ายังอีกสองงวดอยู่สองสาม
สามงวด
สองงวดนี่
ก็สิ
สอง
ก็สิเหลืองวดนี้ก็หนึ่งธันวาก็สิสิบหกธันวาก็สิสามสิบธันวาเนี่ยเดือนเดียวออกสามเทื่อดิเดือนธันวา
เออมันสิออกสามสิบ
แม่นกูเทื่อมันออกสามงวดเลยนะ
เออเดือนหน้าออกสามงวดละเฮาเอาคักๆโลดมันเข็นเอา
แม่น ภายในสามงวด
สัญจรนี่ละแห่งสิคัก
ภายในสามงวดสิบ่ถือจักงวดอยู่บ่
ถือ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 งวดนี้ละ
อืม
ถืองวดนี้ละสัญจรอีกสัญจรเพิ่นก็สิให้คือเก่าหั่นแหล้วไปแฮ่งอยากให้เพิ่นนั่นบ่ต้องห่วงดอกเพิ่นให้อยู่จังซี่บ่มีขาดทุนดอก
จังไดก็
สักมื้อนึงเฮาจังได้สองงวดเฮาได้งวดนึงเฮาก็บ่นั่นดอก
โอ้ยสองงวดได้งวดหนึ่งบ่ได้ขาดทุนเด้
อ่า
มีแต่ได้กำไรนั่นแหล้ว
เห็นว่า หกห้าสี่หกหกหนึ่งเห็นว่าสามงวดหั่นเอาไว้นอนๆแล้ว
อืม ได้สามงวดซ้อนแล้วเนาะ
แม่นสามงวดซ้อนบิดไปงวดเดียวบางกี่สามหมื่นกว่าก็บ่ทันได้เท่าใดดอก <laughs>
บ่ทันได้หยุดดอกติ
บ่
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เวลาก็ ถาก่อนพี่น้องก็ได้
อ่าถ้าก่อนนั้น
ถ้ารอความฝันย้ำอีก
อืม
เอาไปพิจารณาคิดเบิ่งซะก่อน
ตัว
จ้า
เอาเอาขนาดบ่รบกวนแล้วซั่นน่ะฝันให้แม่นๆพาพี่น้องเพิ่นโชคดีอีกเด้องวดนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ครับครับครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่ะน้องสาวเพิ่นก็ได้มาเพิ่นส่งมาแตะโดนแล้วล่ะนะครับเพิ่นส่งมาให้พ่อเฮงแตะโดนแต่ว่าพ่อเฮงก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นนะครับเพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่สามนะครับส่งมาว่าแต่วันที่สามที่สี่พุ่นละนี่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นบอกว่าได้สี่หกเด้อลุงว่าซั่นนี่เด้แต่วันที่สี่นะครับแนวทางให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเดี๋ยวจะมาตามเพิ่นในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ